การลงทุนอย่างยั่งยืนที่ไม่ใช่แค่เรื่องของกำไร แต่ยังใส่ใจโลกและสังคมไปพร้อมกัน การลงทุนแบบยั่งยืนหรือ ESG Investing คือการลงทุนในธุรกิจที่นอกจากจะทำเงินได้ ยังต้องมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคม และมีธรรมาภิบาลที่ดีด้วย ด้านแรกคือ E Environmental เราจะมองหาบริษัทที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เช่น ลดคาร์บอนใช้พลังงานสะอาด รีไซเคิล หรือมีเป้าหมาย Net Zero ภายในปี 2050 แบบจริงจัง ต่อมาคือ S Social บริษัทที่ดูแลแรงงานอย่างเท่าเทียม ไม่จ้างเด็กเคารพความหลากหลาย และมีบทบาทเชิงบวกกับชุมชน เช่น จ่ายค่าแรงที่เป็นธรรม และสุดท้าย G Governance บริษัทควรมีการบริหารงานที่โปร่งใส ไม่เอื้อผลประโยชน์ให้ใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มีระบบตรวจสอบภายใน และเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา แล้วทำไม ESG ถึงน่าลงทุน เพราะบริษัทที่บริหาร ESG ดี มันจะบริหารความเสี่ยงได้เก่ง แข็งแรงในระยะยาว และได้รับความเชื่อถือจากลูกค้า และที่สำคัญ คุณยังได้มีส่วนช่วยให้โลกน่าอยู่ขึ้นอีกด้วย เริ่มต้นลงทุนก็ไม่ยากเลย คุณสามารถเลือกลงทุนผ่านกองทุน ESG ตรวจสอบคะแนน ESG ของบริษัทจดทะเบียน หรือดูว่าแต่ละกองทุนใช้เกณฑ์ไหน แต่อย่าลืมระวัง Greenwashing บางบริษัทหรือกองทุนแค่สร้างภาพว่ารักโลก ทั้งที่จริงยังทำลายสิ่งแวดล้อมอยู่ วิธีป้องกันคืออ่านข้อมูลให้ครบ เช็คแผน ESG ที่ทำจริงไม่ใช่แค่คำโฆษณา การลงทุนอย่างยั่งยืนได้ทั้งผลตอบแทนและความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำดี แต่คือการลงทุนในอนาคตที่ดีกว่า เริ่มเรียนรู้การลงทุนวันนี้ อนาคตการเงินของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน